สวัสดีครับนี่คือรายการ ภาษาวัยรุ่นวันละคำวันนี้เราจะขอเสนอคำว่าโป๊ะแตก โป๊ะแตกหมายถึงคนที่โกหกแล้วถูกจับได้หรือความลับแตก โป๊ะแตกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเมนูสุดแซ่บที่ทุกคนชื่นชอบกันแต่หมายถึงคนที่โกหกแล้วถูกจับได้หรือพูดง่ายๆว่าความลับแตกนั่นเองสำหรับภาษาวัยรุ่นวันละคำในวันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้และพบกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ